สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ คืนหนึ่งมีผี คุณเคยย้ายที่อยู่ใหม่ไหมครับ ความรู้สึกของการต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย กลิ่นอับชื้นจางๆ ของห้องที่ถูกปิดไว้นาน หรือเสียงประหลาดที่ดังขึ้นในยามค่ำคืน สำหรับคนอยู่หอพักหรืออพาร์ตเมนต์ เสียงที่น่ารำคาญที่สุดอาจไม่ใช่เสียงรถราที่วิ่งผ่านไปมา หรือเสียงก่อสร้างที่ดังแต่เช้าตรู่ แต่กลับเป็นเสียงจากห้องข้างๆ เสียงเพลง เสียงคุยโทรศัพท์ หรือที่คลาสสิกที่สุด เสียงคนทะเลาะกัน เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้เป็นประสบการณ์ตรงของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกม เขาเพิ่งค้นพบว่า บางครั้งการพยายามทำเป็นหูทวนลม ไม่อยากยุ่งเรื่องของเพื่อนบ้าน อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเพื่อนบ้านของคุณไม่ใช่คน ขอเชิญรับฟังเรื่องราวของเขา เสียงจากห้องข้างๆ บทที่ 1 คืนแรกในที่ใหม่ เกมถอนหายใจยาว เขาทิ้งตัวลงบนที่นอนที่ยังไม่ได้ปูผ้าปูที่นอน กลิ่นฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเล็กน้อย วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยล้าที่สุดในรอบปีของเขา การย้ายหอพักด้วยตัวคนเดียวไม่ใช่เรื่องสนุก โดยเฉพาะเมื่อต้องขนของขึ้นมาถึงชั้น 4 แม้จะมีลิฟต์ แต่การจัดแจงข้าวของกว่า 10 กล่อง ก็สูบพลังงานเขาไปจนเกือบหมด ที่นี่คือสิริสุขอพาร์ตเมนต์ ชื่อดูดี แต่สภาพตึกก็เก่าพอสมควรตามราคาค่าเช่าที่พอรับไหวสำหรับพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเริ่มงานใหม่แบบเขา เกมได้ห้อง 404 ห้องริมสุดที่อยู่ติดกับบันไดหนีไฟ และห้อง 405 เขามองนาฬิกาบนมือถือ เกือบเที่ยงคืนแล้ว พรุ่งนี้เขาต้องเริ่มงานที่ใหม่วันแรก ความคิดเดียวในหัวคือ นอน เกมลุกขึ้นไปปิดไฟ เหลือเพียงแสงสลัวจากไฟถนนด้านนอกที่ส่องรอดผ้าม่านผืนบางเข้ามา เขาข่มตาหลับไปได้ไม่นาน เสียงเหมือนมีคนขว้างปาสิ่งของหนักๆ กระแทกผนัง เกมสะดุ้งตื่นทันที หัวใจเต้นรัว เขานอนนิ่ง พยายามเงี่ยหูฟัง มึงทำแบบนี้กับกูทำไม เสียงผู้ชายตะคอกดังลั่น มันดังมากจนเหมือนมายืนตะโกนอยู่ข้างหู แต่เกมรู้ดีว่ามันมาจากห้อง 405 ปล่อยฉันนะ เสียงผู้หญิงกรีดร้องตามมา เสียงร้องไห้ปานจะขาดใจสลับกับเสียงทุบตี และเสียงข้าวของแตกกระจาย เกมขมวดคิ้ว เขารู้สึกรำคาญมากกว่ากลัว นี่มันคือสถานการณ์คลาสสิกที่คนอยู่หอพักต้องเจอ ผัวเมียตีกัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คืนแรกก็เอาเลย เกมบ่นพึมพำกับตัวเอง เสียงทะเลาะยังคงดังต่อเนื่อง ผู้ชายตะคอกด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผู้หญิงก็กรีดร้องอย่างไม่ยอมแพ้ เสียงเหมือนสงครามย่อมๆเกิดขึ้นในห้องติดกัน เกมพลิกตัวไปมา พยายามเอาหมอนอุดหู แต่เสียงแหลมของผู้หญิงกับเสียงทุบผนัง ตึง มันทะลุเข้ามาในโสตประสาทอยู่ดี เขานึกอยากจะโทรแจ้งนิติบุคคล หรือลุกไปเคาะประตูเตือน แต่ความรู้สึกไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านมันมีมากกว่า ความเหนื่อยล้าก็เช่นกัน ถ้าเขาออกไปตอนนี้ เรื่องอาจจะบานปลาย เผลอๆอาจจะซวยโดนลูกหลง ช่างแม่ง เดี๋ยวก็คงเหนื่อยหลับกันไปเอง เกมตัดสินใจเปิดพัดลมเบอร์แรงสุด เสียงใบพัดดัง พอจะกลบเสียงดราม่าจากห้องข้างๆได้บ้าง เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง พยายามบังคับตัวเองให้หลับ และในที่สุดความเพลียก็เอาชนะความรำคาญไปได้ เขาจมดิ่งสู่ความหลับ ท่ามกลางเสียงสะอื้นไห้แผ่วๆ ที่ยังคงลอยมาจากห้อง 405 บทที่ 2 ห้องที่ว่างเปล่า เกมตื่นเช้ามาด้วยอาการปวดหัวตุบๆ เขาแทบไม่ได้นอนเต็มอิ่ม เพราะเสียงเมื่อคืน แม้จะหลับไปแล้ว แต่ในหัวก็ยังอื้ออึง เขาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปทำงานวันแรก พลางคิดในใจว่า ถ้าคืนนี้ยังมีเสียงอีก เขาคงต้องไปบอกนิติบุคคลจริง ๆ จังๆ แล้ว ขณะที่เขากำลังล็อกประตูห้อง 404 สายตาเขาก็เผลอมองไปที่ประตูห้อง 405 ที่อยู่ติดกัน มันดูนิ่งสนิท ประตูไม้สีครีมเก่าๆ สภาพเหมือนห้องอื่นๆ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยงัดแงะ หน้าห้องเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่รองเท้าสักคู่วางอยู่ สงสัยคืนดีกันแล้วมั้ง เกมยักไหล่ เขากดลิฟต์ลงมาที่ชั้น G ระหว่างทางเดินไปที่จอดรถ เขาเห็นออฟฟิศของนิติบุคคลเปิดไฟอยู่ มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังนั่งจัดเอกสาร เกมตัดสินใจว่าไหนๆก็ผ่านแล้ว แวะแจ้งไว้หน่อยก็ดี ขอโทษนะครับ เกมทักทาย สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ ผมเกมครับ เพิ่งย้ายเข้าห้อง 404 เมื่อวานนี้ คือเมื่อคืนนี้ห้องข้างๆผมนะครับ ห้อง 405 นะครับ เสียงดังมากเลย รอยยิ้มบนใบหน้าของนิติบุคคลแข็งค้างไปทันที เธอมองหน้าเกมด้วยแววตาประหลาด ห้อง 405 เหรอคะน้อง ใช่ครับ โอ้โห ทะเลาะกันหนักมากครับ มีปาข้าวของกรี๊ดลั่นเลย ผมเกือบไม่ได้นอน นิติบุคคลหญิงคนนั้นกลืนน้ำลายเอื้อก หน้าของเธอเริ่มซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เธอวางปากกาในมือลงช้าๆ น้อง น้องแน่ใจนะคะว่าเสียงมาจาก 405 แน่สิครับ ก็ห้องติดกันเลย ดังขนาดนั้น เกมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับท่าทีของเธอ เธอลุกขึ้นยืน เดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วพูดด้วยเสียงที่เบาลง น้องเกม ห้อง 405 น่ะ มันไม่มีคนอยู่มาเป็นปีแล้วนะ เกมชะงัก อะไรนะครับ ก็เมื่อคืน ห้องนั้นมันว่างมาปีกว่าแล้วค่ะ เธอย้ำ ไม่มีใครเช่า คือ ตึกเราไม่ปล่อยเช่าห้องนั้นอีกแล้ว หัวใจของเกมเต้นแรงขึ้นมา ไม่ปล่อยเช่า ทำไมล่ะครับ นิติบุคคลมองซ้ายมองขวา เหมือนกลัวคนอื่นจะได้ยิน มันมีเรื่องไม่ดีนะคะ เธอถอนหายใจ ปีก่อนมีคู่สามีภรรยามาเช่าอยู่ห้องนั้น พวกเขาทะเลาะกันบ่อยมาก ดังแบบที่น้องได้ยินนั่นแหละ จนคืนสุดท้าย เรื่องมันเลยเถิด เกมยืนนิ่ง ขนอ่อนทั่วร่างเริ่มลุกชัน ผัวมันหึงเมีย หาว่าเมียนอกใจ ทะเลาะกันรุนแรงมาก ไม่มีใครกล้ายุ่ง จนสุดท้าย ผัวคว้ามีดแทงเมียตายคาห้องน้ำ แล้วตัวเองก็ผูกคอตายในห้องนอน ความเงียบเข้าครอบงำบริเวณนั้นชั่วขณะ เกมรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นลง ตั้งแต่ตอนนั้นห้องนั้นก็ถูกปิดตาย นิติบุคคลพูดต่อ คนทำความสะอาดขึ้นไป ยังเจอข้าวของกระจายเกลื่อนเลย แต่หลังจากนั้นคนที่อยู่ห้อง 404 คนเก่าก็เจอบ่อย ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตอนดึกๆ เสียงผู้หญิงร้องไห้ เสียงผู้ชายตะคอก สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว ย้ายออกไป แล้วพวกคุณก็เกมพูดเสียงสั่น ทางตึกก็พยายามเงียบเรื่องไว้นะคะ คิดว่ามันคงนานแล้วไม่น่ามีอะไร จนกระทั่งน้องย้ายเข้ามา เกมรู้สึกชาไปทั้งตัว ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนย้อนกลับมาชัดเจน เสียงกรีดร้อง เสียงทุบผนัง นั่นไม่ใช่เสียงคนตีกัน แต่มันคือเสียงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอตัวก่อนนะครับ เกมรีบเดินออกมาจากออฟฟิศ เขารู้สึกอยากอาเจียน บทที่ 3 เสียงที่ใกล้เข้ามา ตลอดทั้งวันที่ทำงาน เกมไม่มีสมาธิเลยแม้แต่น้อย เรื่องที่นิติบุคคลเล่าวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา เขาพยายามหาเหตุผลมาหักล้าง บางทีนิติอาจจะแกล้งเขาเล่น หรือบางทีเสียงอาจจะดังมาจากชั้นอื่น แต่ผนังมันสะท้อน แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ เสียงที่เขาได้ยินมันจริง และมันติดกับผนังห้องเขาเลย เย็นวันนั้นเกมกลับมาถึงหอด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง ตึกสิริสุขที่เคยดูเก่า วันนี้มันดูวังเวง ทางเดินชั้น 4ที่เคยสว่าง วันนี้มันดูมืด เขายืนอยู่หน้าห้อง 404 และเหลือบมองประตูห้อง 405 มันยังคงปิดสนิทเหมือนเดิม แต่คราวนี้เกมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองเขากลับมาจากรูกุญแจ เขาเข้าห้องล็อกประตูทุกชั้นที่มี เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เกมพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด เขาเปิดทีวีเสียงดัง เปิดไฟทุกดวงในห้อง แม้แต่ในห้องน้ำ เขาสั่งอาหารเดลิเวอรี่มากิน นั่งทำงานต่อบนโน้ตบุ๊ก พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองว่างและเงียบ เวลาล่วงเลยไป 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เกมเริ่มง่วง แต่เขาไม่กล้านอน เขาจ้องมองผนังห้องด้านที่ติดกับห้อง 405 สลับกับนาฬิกา เที่ยงคืน ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น ตี 1ก็ยังเงียบ เกมเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย สงสัยเมื่อคืนกูแค่หูฝาดไปเองมั้ง เหนื่อยจัด เขาคิดปลอบใจตัวเอง เขาลุกไปเข้าห้องน้ำกำลังจะแปรงฟัน เสียงเหมือนคนเลื่อนบานประตู เกมหยุดชะงัก มันไม่ใช่เสียงจากผนังห้องนอน แต่เป็นเสียงจากระเบียง ห้องของเกมมีระเบียงเล็กๆสำหรับตากผ้า ซึ่งระเบียงนี้มีผนังปูนเตี้ยๆกั้นกับระเบียงของห้อง 405 กูบอกมึงแล้วใช่ไหม เสียงผู้ชายตะคอก เกมยืนตัวแข็งในห้องน้ำ คราวนี้เสียงมันดัง ชัด ชัดมาก มันไม่ได้มาจากในห้อง 405 มันมาจากระเบียงของห้อง 405 ไม่ ฉันไม่ได้ทำ อย่าทำฉัน เสียงผู้หญิงกรีดร้องตามมา และเสียงเหมือนการต่อสู้กำลังเกิดขึ้นที่ระเบียงข้างๆ หัวใจของเกมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขากลัวจนแทบก้าวขาไม่ออก เขารู้ว่าประตูบานเลื่อนที่ระเบียงของห้อง 405 มันล็อกตาย นิติบอกว่าช่างเอาโซ่คล้องไว้จากด้านนอกด้วยซ้ำ แล้วพวกเขาออกมาได้ยังไง เกมค่อยๆย่องออกจากห้องน้ำไปที่เตียงนอนผ้าม่านที่ปิดประตูบานเลื่อนไหวเล็กน้อยตามแรงลม เสียงเหมือนร่างคนกระแทกกับผนังปูนที่กั้นระหว่างระเบียง ผนังระเบียงของเขา โอ้ย เสียงผู้หญิงร้องด้วยความเจ็บปวด เกมหน้าซีดเผือด เสียงมันไม่ได้อยู่ข้างๆอีกต่อไปแล้ว ทันใดนั้นเกมเห็นเงาสองเงาเคลื่อนไหวผ่านผ้าม่านบางๆของเขา เงาของผู้ชายร่างใหญ่กำลังทับเงาของผู้หญิงที่นอนกองอยู่ เงาเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่บนระเบียงห้อง 405 แต่มันอยู่บนระเบียงห้อง 404 ระเบียงของเกม มึงต้องตาย ตาย ตาย เสียงทุบตีดังขึ้น พร้อมกับเงาที่ขยับไหวอย่างรุนแรง อยู่ห่างจากจุดที่เกมนั่งตัวสั่นเพียงแค่บานประตูกระจกกั้น เกมอยากจะร้องแต่เสียงจุกอยู่ที่คอ เขาทำได้แค่นั่งกอดเขาตัวสั่น จ้องมองเงาที่กำลังจำลองเหตุการณ์ฆาตกรรม บนพื้นที่ส่วนตัวของเขาเอง บทที่ 4 ผู้มาเยือนยามวิกาล เหตุการณ์สยองขวัญบนระเบียงดำเนินไปนานหลายนาที ก่อนที่ทุกอย่างจะหยุดนิ่ง เงาทั้งสองเงาหายไป เสียงทุบตี เสียงร้องไห้ เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจของเกมที่เต้นดังเหมือนจะทะลุออกมานอกอก เขาไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้ามองไปที่ระเบียงอีก เขานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างจนชาหนึบ เขารู้แล้วว่าคืนนี้เขานอนไม่ได้แน่ และพรุ่งนี้เขาต้องย้ายออกทันที เกมค่อยๆรวบรวมความกล้า เงยหน้ามองไปที่ระเบียง ผ้าม่านยุดไหวแล้ว ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย มันไปแล้วเหรอ เขากำลังจะถอนหายใจ ก๊อก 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 เกมสะดุ้งสุดตัว เสียงเคาะมันไม่ได้มาจากระเบียง มันไม่ได้มาจากผนังห้อง 405 มันมาจากประตูหน้าห้องของเขา ก๊อก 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 เสียงเคาะเริ่มรัวขึ้น ถี่ขึ้น เหมือนคนกำลังตื่นตระหนกสุดขีดกำลังทุบประตู เกมจ้องไปที่ประตูห้อง หัวสมองตื้อไปหมด ใคร เขาคิดในใจ หรือว่าคนจริงๆ หรือมีคนอื่นได้ยินเสียงเหมือนเขาแล้วออกมาดู แล้วเขาก็ได้ยิน ช่วยด้วย เปิดประตู ช่วยฉันด้วย เสียงผู้หญิง เสียงกระซิบที่สั่นเทาและเปียกชื้น ดังลอดผ่านช่องประตูเข้ามา มันคือเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินจากห้อง 405 เสียงเดียวกับที่กรีดร้องบนระเบียงเมื่อครู่ มันจะฆ่าฉัน ได้โปรด เปิดประตู ช่วยด้วย เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังอยู่หน้าห้องเขา ห่างไปไม่กี่ก้าว เกมสับสนไปหมด นี่คืออะไร ผี หรือว่านี่คือเหยื่อตัวจริงที่หนีออกมาได้ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีตีกันในหัว ถ้ามีคนกำลังจะถูกฆ่าหน้าห้องเขาจริงๆ แล้วเขาไม่ช่วย เขาก็ไม่ต่างอะไรจากผัวเมียตีกันที่เขาเคยรำคาญ แต่นิติบอกว่าพวกเขาตายไปแล้ว ช่วยด้วย เสียงนั้นเริ่มเบาลง เหมือนคนหมดแรง นะ ได้โปรด เกมตัดสินใจ เขาต้องรู้ เขากลั้นใจ ค่อยๆคลานจากเตียงไปยังประตูห้อง เขามองผ่านตาแมว ภาพที่เห็นคือทางเดินหน้าห้องที่บิดเบี้ยว ว่างเปล่า ไฟทางเดินสีส้ม สลัวส่องให้เห็นความว่างเปล่านั้นชัดเจน ไม่มีใครอยู่หน้าห้องเขาเลย เสียงเคาะ เสียงร้องไห้ หยุดไปแล้ว เกมกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ หรือว่ามันไปแล้วเหรอ เขายืนนิ่งอยู่หลังประตู ลังเล แต่ความอยากรู้อยากเห็น และความต้องการที่จะยืนยันว่าเขาคิดไปเอง มันมีมากกว่า เขาตัดสินใจ เปิดประตู เกมปลดล็อกกลอน ค่อยๆหมุนลูกบิด เขาแง้มประตูเปิดออกช้าๆ ความเย็นเยียบของทางเดินปะทะเข้าที่ใบหน้า ทางเดินชั้นสี่ว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิต เกมผลักประตูให้กว้างขึ้น กวาดสายตามองซ้าย มองขวา ไปทางบันไดหนีไฟ ไปทางลิฟต์ ว่างเปล่า เขาถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก หรือเขาจะหลอนไปเองจริงๆ เสียงมันอาจจะก้องมาจากที่อื่น เขากำลังจะปิดประตู ขอบคุณนะ ที่เปิด เสียงกระซิบดังขึ้น ไม่ใช่จากหน้าห้อง แต่ดังมาจากในห้อง ด้านหลังของเขาเอง เรื่องเล่าของเกมก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในคืนนั้น รู้แต่เพียงว่า เช้าวันรุ่งขึ้น นิติบุคคลพบว่าห้อง 404 เปิดประตูอ้าซ่าทิ้งไว้ ข้าวของทุกอย่างยังอยู่ครบ แต่เจ้าของห้องหายตัวไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ บางครั้งการที่เราได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน แล้วเราเลือกที่จะไม่ยุ่ง เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของคนอื่น นั่นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วก็ได้ เพราะถ้าสิ่งที่คุณได้ยินมันไม่ใช่เสียงของคน การที่คุณพยายามจะยุ่งหรือช่วยเหลือ มันก็อาจจะหมายถึงการที่คุณกำลังเปิดประตูต้อนรับสิ่งที่คุณไม่เคยอยากให้เข้ามาในชีวิตสำหรับคืนนี้ ถ้าคุณอยู่หอพักแล้วได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆ ล็อกประตูแล้วสวดมนต์เถอะครับ ราตรีสวัสดิ์